ครับผมเข็ม พรัญชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พรัญชัยครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั่ง
มีพี่หยกแล้วก็ หลายคนครับคู่ปล้ำมีจอมพรัญชัย
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ66 67 ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
แล้วก็ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับรุ่นพี่นะดากี้
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลยนี่คือไฟต์แรกเลย
ครับ ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ เขามวยสไตล์อะไรบ้าง
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เขาเหมือนกันเลยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ก็ดู 1-2ไว้ก่อน
ค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะแล้วเรามีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาจากเขา
ครับ ศอก
อ๋อมีศอกเสริมมา
ครับ
แล้วไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
พยัคฆ์ศรีขอน
เสือสีขอนเป็นไงผล
ชนะครับ
ชนะมาอันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
137ครับ
137วันนี้มาต่อย 139เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
39 เกินอยู่1 ปอนด์
เกินอยู่ปอนด์หนึ่งโอ้โหคงไม่มีปัญหาเนาะคือเหมือนว่าวิ่งยืดกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
สบายๆร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ100%เต็มนะ
ร้อย สมบูรณ์แข็งแรง
ครับซ้อมนานด้วยแฟน
ยังรถ
ซ้อมนานด้วยแฟน
อ๋ออันนี้เราเพิ่งมาต่อยไฟต์แรกเลยป่ะ
ครับ
ตั้งแต่หยุดไปอะนะ
ตั้งแต่หยุดไปโควิดมาไฟแรกมีไฟสองครับไฟสอง
อ๋อไฟต์สองแล้ว
ครับ
อ๋อก็คือได้ขยับมาไฟต์หนึ่งแล้วอันนี้ไฟต์สองคงไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ร่างกายพร้อมเต็มที่แน่นอน
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณ ทั้งหมดเลย
70-80แล้ว
70-80ไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัด
ครับ จังหวัดนกระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับ ฝาก FC ปันใจและพี่น้องชาวใต้ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ครับ